ร่ำรวยมากด้วยโชคลาภเบิดสู่คู่สู่คนเด้อค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญที่ได้เดินทางไปเฮ็ดมา ขอให้ไปซ่อยหนุนดวง เปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญอีกครั้งค่ะพี่น้อง สาธุ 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 มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาทำบุญอยู่วัดหลวงพี่แซมเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ลงถ้ำพญานาคราช ตั้งจิตอธิษฐานขอพรเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าข้อยเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะ ในการทำบุญสร้างบารมี พี่น้องบางคนบางท่านก็อาจจะยุ่งในหน้าที่การงานเนาะค่ะ เห็นคลิปแล้วก็ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันได้ค่ะ คนซื่อเจี๊ยบบ่มีหยังเนาะค่ะ นอกจากพาพี่พาน้องเบิ่งความสวยงามตามวัดวาอาราม แล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญให้พี่ให้น้องเด้อพี่น้อง บางคนบางท่านก็อาจจะดวงติดๆขัดๆเนาะค่ะ บ่ต้องไปสนใจหยังเนาะค่ะ กับชีวิตรอบข้างเฮา ทำบุญอย่างเดียวค่ะพี่น้อง คนเฮาก็มีทั้งดีแล้วก็บ่ดีเนาะค่ะ บางคนบางท่านเฮ็ดงานอยู่ก็อาจจะเจอเพื่อนร่วมงานที่บ่ดีเนาะค่ะพี่น้อง เฮาบ่ต้องคิดหยังเนาะค่ะ ทำใจให้สบายแล้วก็แผ่เมตตา แผ่บุญกุศลที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างนี่ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองค่ะพี่น้อง ณ วัด ณ สถานที่แห่งนี้เนาะค่ะ อีกหนึ่งจุดเนาะค่ะ ที่แบบข้อยมาดู๋ที่สุดก็คือศาลาของหลวงปู่สวงเนาะค่ะ ผู้ใดที่ติดตามชีวิตข้อยอีหลี ข้อยมาวัดนี่ค่อนข้างที่จะดู๋แฮง บ่อยแฮงเนาะค่ะ เพราะว่าข้อยมาสักการะขอพรหลวงปู่สวง เพราะว่าทุกครั้งข้อยขอหยังข้อยได้เบิดเนาะค่ะ อันนี้ความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลเด้อค่ะพี่น้อง ทุกครั้งที่มาทำบุญร่วมกับหลวงปู่สวง กราบไหว้หลวงปู่ข้อยได้ตลอดในสิ่งที่ข้อยขอ เพราะว่าข้อยขอในสิ่งที่บ่เหลือแบบบ่เหนือกรรมข้อยเนาะ ข้อยขอตามบุญตามบารมีข้อย ข้อยได้เบิด โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภ ขอเอาเองค่ะพี่น้อง บางเทื่อให้โชคลาภไป ให้มันถืกมันยังบ่ทำบุญเลย เว้าง่ายๆ ข้อยก็เลยเซาให้เนาะค่ะ พาทำบุญสร้างบารมีอย่างเดียว บ่อยากไปยุ่งกรรมผู้อื่นเนาะค่ะ ถ้าเว้าตรงๆก็คือแล้วแต่เวรแต่กรรมไผมันเนาะค่ะ ของแบบนี้มันต้องเฮ็ดด้วยตัวเองเนาะค่ะพี่น้อง ขนาดข้อยอยากชีวิตเปลี่ยน อยากมีโชคมีลาภ อยากหน้าที่การงานดีขึ้น ข้อยก็ยังต้องตระเวนทำบุญแทบคู่มื้อ ถ้าผู้ใดติดตามข้อยอีหลี บ่ต้องทักมาหลังบ้านเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาอ่านดอกพี่น้อง ข้อยก็เฮ็ดการเฮ็ดงานข้อย ข้อยก็หาเลาะทำบุญ แทบสิบ่มีเวลาอ่านดอก บางมื้อบางเว็นข้อยก็เตรียมของไหว้บวงสรวง ข้อยก็อันนั้นล่ะ ตามภาษาข้อยนั่นล่ะพี่น้อง บางคนบางท่านทักมาหลังบ้านก็ได้อ่าน บางคนก็บ่ได้อ่าน มันเป็นพันๆหมื่นๆแล้วเดี๋ยวนี้ บ่มีเวลาไปไล่ตอบปานนั้นเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดที่ได้โชคลาภไปร่วมทำบุญมาก็อนุโมทนาสาธุบุญอีกครั้ง เงินปัจจัยก็เอามาทำบุญมื้อนี้นำเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดบุญเบิดนั่นล่ะข้อยพี่น้อง ข้อยบ่ได้เดือดร้อนเงินดอกพี่น้อง เวลาบ่มีเงิน ไผเชื่อก็เชื่อ บ่เชื่อก็ซ่าง เวลาข้อยบ่มีเงิน ข้อยก็เอาบุญบารมีข้อยนี่ล่ะไปแลกเป็นตัวเลขโชคลาภ เอาบุญบารมีข้อยนี่ล่ะไปขอหน้าที่การงานการเงินเอา เชื่อบ่เชื่อก็ซ่างเด้อพี่น้อง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้อยเว้ามามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ความเชื่อของข้อย ข้อยมักมาถ้ำพญานาคราชเพราะหยัง เพราะว่าข้อยศรัทธาหลวงปู่สวง แล้วก็ปู่องค์ดำอยู่ในถ้ำ แล้วก็ทุกๆดวงจิตล่ะพี่น้องที่เพิ่นอัญเชิญมา ลูกหลานพญานาคราช ลูกหลานปู่องค์ดำเนาะค่ะ ข้อย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาขอไป ถ้าเฮาบ่ได้ดังใจปรารถนา อย่าเพิ่งไปโทษเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะพี่น้อง ให้มองกลับมาพิจารณาตัวเฮาก่อน ก่อนสิเว้าหยังเนาะค่ะพี่น้อง โชคดีร่ำรวยเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้อง